กบปภัสราเปิดภาพงานแต่งในอดีตกับสามีเอ๋พรเทพ เมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่แล้วเจ้าของฉายาซินเดอเรลล่าเมืองไทย เรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่กบปภัสราเตชะไพบูลย์ แต่ถึงแม้จะอยู่ในวงการบันเทิงมาในระยะเวลานาน ก็ยังคงมีงานในวงการบันเทิงเป็นอย่างไม่ขาดสาย โดยกบปภัสราได้ประกวดนางสาวไทยในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด หลังจากนั้นเข้าร่วมประกวด Miss Thailand Universe และได้รับตำแหน่ง Miss Thailand Universe หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด และเป็นตัวแทนสาวไทยประกวด Miss World ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ที่ประเทศอังกฤษ และยังเป็นใบเบิกทางให้เธอก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง และเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านกบปภัสรานั้นได้พบรักกับสามีเอ๋พรเทพเตชะไพบูลย์จนได้ฉายาซินเดอเรลล่าเมืองไทย และต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมาอย่างยาวนาน แต่ยังคงความน่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของกบปภัสราและเอ๋พรเทพเตชะไพบูลย์ซึ่งทั้งคู่ได้มีทายาทเป็นลูกสาวคนสวยด้วยกันหนึ่งคนคือน้องเหนือดิษรยาเตชะไพบูลย์ ล่าสุดด้านกบปภัสราได้ออกมาโพสต์รูปภาพครอบครัวแต่งงาน สามีเอ๋พรเทพพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า วันนั้นถึงวันนี้ ยี่สิบสอง ปีแล้ว ความรักไม่เปลี่ยนแปลง แต่อายุเปลี่ยนไป ทุกอย่างคือลงตัวจบ อีกทั้งด้านกบปภัสรายังได้ออกมาโพสต์รูปภาพร่วมดินเนอร์กับสามีและลูกสาวพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัว แถมยังอวดความน่ารักของสามีเอ๋พรเทพ เอาไว้ว่าขอบคุณนะคะป้าป๋าดูแลทุกอย่าง ตั้งแต่ไปซื้อปลา หอยแครง ผลไม้ และยังต้องกลับมาทำให้ทานอีก ยังต้องมาเสิร์ฟ หนูกับลูกสบายรอกินอย่างเดียว เสมอต้นเสมอปลาย ยี่สิบสอง ปี เปลี่ยนไปอย่างเดียว อายุ หนูและลูกรักป๋ามากนะคะ